Juego. Recibe en zona de Lewandowski. Le pegó, pegó en el palo. ¿Cómo se salvaron, por favor? Pasó, vuelve a intentarlo. Cuidado, ahí va el disparo. Los dos han hecho un esfuerzo descomunal.
สวัสดีครับทุกคนครับมาในคลิปนี้นะครับผมก็จะพามารีวิวนักเตะอีกเหมือนเดิมนะครับก็อยู่ในแพ็คสายเขียว Player of the Week นะครับที่ Player of the Week นะครับกลับมาอีกนะครับที่ซีซั่นเปิดนะครับนะนี่ก็เป็นพี่ใหญ่นะครับเลวานนะครับก็ถือว่า ตัวนี้นะครับยังตึงเหมือนเดิมนะครับมาอีกนะแต่ว่ากลับมาครั้งนี้ไม่มี booster นะครับผมก็มีค่อนข้างหลายร่างมากๆเลยนะโดยเฉพาะเป็นร่างของบาร์เซโลนานะครับ มาทุกครั้งสายเขียวนะครับมีทุกครั้งเลยนะนี่ครับร่างล่าสุดนะครับทุกคน ก็จะเป็น booster นะครับนี่ตันอยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะถ้าเป็นฟอร์ม A นะครับร่างปัจจุบันแต่ว่าร่างนะครับที่มาแรกๆเลยนะครับหนึ่งร้อยสองเลยนะครับทุกคนร่างนี้ผมว่าโหดมากๆเลยนะร่างหนึ่งร้อยสองนะครับก็จะมีร่างการ์ดไฮไลท์ธรรมดาด้วยนะครับแต่ว่าร่างนี้นะครับตันได้แค่เก้าสิบเก้าเท่านั้นนะครับทุกคนนะ ก็เป็นร่างมาล่าสุดเลยนะสำหรับสายเขียวของเลวานนะครับ โรเบิร์ตเลวานดอกกี้นะครับทุกคนนะก็เลวานนะครับในร่างนี้นะครับก็สูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าอายุสามสิบห้าแล้วนะครับเล่นสไตล์เป็นโก poacher นะครับเล่นได้สามตำแหน่งค่าพลังไม่ลดนะครับกองกลางตัวรุกหน้าต่ำแล้วก็หน้าเป้านะครับทุกคนนะอวรวมเรตติ้งนะครับเก้าสิบเก้าสุดๆแล้วนะครับเกมรุกดีมากๆเลยนะเก้าสิบสาม ball control แปดสิบห้าถือว่าใช้ได้นะครับ dribbling แปดสิบเอ็ดแล้วก็ tight possession นะครับแปดสิบสองนะครับส่งบอลสั้นนะครับเจ็ดสิบห้าเท่านั้นแต่ว่าจบสกอร์นะครับ finishing อย่างคมเลยนะเก้าสิบสามลูกโหม่ง heading นะครับ แปดสิบหกนะครับฟรีคิกเจ็ดสิบแปดแล้วก็ลูกโค้งนะครับเจ็ดสิบสามเท่านั้นนะอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนะครับ speed speed ต้นนะครับ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบหกนะครับ kicking power ในการยิงแรงเตะไกลนะครับแปดสิบเก้าเสียดายนะไม่ถึงเก้าสิบนะครับจัมการกระโดดนะครับแปดสิบเอ็ด ความแข็งแกร่งนะครับแปดสิบสองนะครับโอ้โหลูกโหม่งนะเกือบจะได้อยู่แล้วนะครับ balance การทรงตัวนะครับเจ็ดสิบแปดเท่านั้นนะครับ stamina แปดสิบสองก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับทุกคนนะ skill นะครับมี skill การโหม่งบอลนะครับ heading นะครับ chip shot control นะครับ long range shot นะครับ skill การยิงไกลนะครับทุกคน first time shot นะครับ Fighting Spirit นะครับก็ถือว่าไม่สามารถเพิ่ม skill ได้นะสำหรับในร่างสายเขียวนี้นะครับก็เป็นสไตล์ศูนย์หน้าอยู่แล้วนะครับสำหรับเลวานนะผมก็จะพามาสุ่ม rank ให้ดูด้วยนะครับว่าจะโหดสักแค่ไหนนะครับทุกคน นี่นะผมก็สุ่ม rank มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับแผนที่เราใช้ สี่ สอง หนึ่ง สาม แบบนี้นะครับเลวานยืนเป็นหน้านะครับ ซี เอฟ เลยก็ตันได้แค่ เก้าสิบเก้า เท่านั้นนะครับเสียดายนะไม่ถึง หนึ่งร้อย นะครับร่างนี้นะครับ อือหือ ไม่มี booster ก็จริงนะครับทีมฝ่ายตรงข้ามนะครับ สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับ โอ้โหทีม มาดูกันครับว่าจะจบสกอร์นะครับคมกริบแค่ไหนครับร่างล่าสุดเลยนะใครที่ เป็นแฟนบาร์เซโลนานะ
Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están?
ครับก็
Tengan ustedes muy, pero muy buenas noches.
ห้ามพลาดเลยนะใครที่ยังไม่มีทุกร่างนะครับ
Para los estadios hay un ambiente bárbaro.
สำหรับเลวานนะ ร่างนี้ก็ถือว่าค่อนข้างตึงเหมือนกัน
Hay muchísima gente gritando y cantando.
นะ สำหรับเล วานนะครับนะ
Y por momentos, créanme,
สำหรับในร่างนี้ปัจจุบันนะ
es ensordecedor.
ครับสาย
Y como si fuera poco, las condiciones climáticas
เขียวนะครับที่เป็นร่างล่าสุดเลยนะครับผมว่า
son inmejorables para disfrutar de este espectáculo.
จบสกอร์เกมรุกนะครับดี ม ากๆเลยนะแต่ว่าลูก
Tenemos una noche estrellada y una temperatura más que agradable.
โหม่งนะครับ ตัวค่อนข้างใหญ่นะครับหนาก็
¿Qué más podemos pedir, amigos del fútbol?
จริงนะครับแต่ว่าจำการกระโดดนะครับค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะ
Un gran escenario para jugar al fútbol.
ถ้ามีค่าพลังจำการกระโดดนะครับแตะเก้า
Tiene también un ambiente extraordinario.
สิบขึ้นไปนะครับ นักเตะนะครับมงดีแน่นอนนะครับทุกคนดูจังหวะนี้ครับกเล็กเบลนะ
Para los que recién prenden la tele, este encuentro ya se está jugando.
นี่ครับ ขนาด เป็นนักเตะที่เปิดคอร์สบอลแม่นอยู่แล้วนะครับก็ยังไม่เข้าหัวเท่าไหร่นะ ครับจังหวะนี้นะ
Se lanzan con toda la contra. Le faltó fuerza al pase y lo cortaron.
ก็ถือว่าจบสกอร์นะครับคมอยู่แล้วนะแล้วก็
Ahí va,
ยิงไกลนะครับทำได้ดีมากๆเลยนะคมกริบแน่นอนครับทุกคนมา
abre el juego hacia la derecha.
มาดูกันใครที่เล่น แล้วนะครับเปิดได้แล้วเป็นยังไงกันบ้างก็
Lo vio bien, busca el pase. Corta el balón y frena el avance.
สามารถมาเม้นมาแชร์ในคลิปนี้กันได้เลยนะครับทุกคนมาดูกัน
Correctísimo. Abre la defensa con un pase entre líneas.
เจอสวนอยู่มันครับครับไม่ผ่าน มารินี่ครับออกบอลมาที่เบนไวท์ ให้มาที่แบ็คแฮมครับเข้ากลางมาเลวานครับพักได้ให้กับโฟเดนโฟเดนจังหวะนี้ครับจะจ่ายเร็ว
Beckham. Lewandowski. Mucha marca, mucha presión, no hay ideas claras, se cuidan mucho.
ก็ไม่ ผ่านเหมือนกันครับ แต่โฟเดนนะครับมาแก้ตัวได้โอ้โหก็ทำเสียบอลไปอีกครั้งหนึ่ง
Primer tiempo aburridísimo.
เลวานครับดีดมาสวยเลยเบลโอ้โหเบลเจอพีก็ไม่
Bale que domina.
ผ่านนะครับ
La juega bien hacia adelante.
เขาก็เข้าเร็วเหมือนกันครับ
Intercepta y se queda con la pelota.
มารินี่ครับดักได้ให้มาที่ลูกชอ
Sí, excelente anticipo.
ลูกชอยังไงขอเปิดแม่น
Cambia y la manda al centro.
ๆสักหน่อยอือหือก็ไม่มาทะยานโขกอีกแล้วครับสำหรับเลวานนะ นี่นะครับจำการกระโดดนะครับค่อนข้างน้อยนะครับเนี่ยเขาก็โดนใบเหลืองไปเลยไอ้หนูโอ้โหครับ
El árbitro parece que se acordó de la falta anterior.
จานแจกใบหนึ่งเหลืองครับทุกคน
El Barcelona gana su primer...
มา ขอเป็นกระเดเบลครับเปิดมุมบ้างนะครับคอนเนอร์ เปิดเข้าหัวไม้สลับเลวานโขกมาอือหือ นี่ครับไม่โดดจริงเลยครับทุกคน
Rechaza el balón para salir del ahogo.
จำการกระโดดค่อนข้างน้อยอยู่แล้วครับ
Uy, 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 quedaron mal parados, atención.
เบนไว้ มาคินยอส
Quedaron muy expuestos atrás.
ยกมาให้ กับโรดี้ครับ จ่ายมา
El Barcelona recupera la pelota y busca adelantarse.
โรดี้ครับยังได้ครับ ออกมาที่เบนไว้ครับเบคแฮม
Beckenbauer estaba bien ubicado para cortar el pase.
ไม่ดีครับเซตเบเกนแต่ยังได้ครับที่โรดี้ครับจ่ายมาเบคแฮม
Beckham.
แบ็คแฮมแทงมาจังหวะนี้เลวานโอ้โหปล่อยไปได้ง่ายครับ
Qué bien lo vio, atención.
เบลยังได้ครับลูกชอโอ้โห ก็เปิดไม่ดีครับทุกคนได้ไหม
Pase cruzado de Shaw. Llega justo para rechazar.
เข้าทางไหมอือหือยังไงเลวานโอ้โหไม่ได้เลยครับจังหวะนี้เสีย
Messi.
บอลไป
Mira el reloj y marca.
แต่เ ขาจ่ายไม่ดีครับให้กับเลวานจับเป็นจังหวะพลิกพลิกแล้วก็ยิงเลยครับทุกคนแต่ว่ายังมา
treinta minutos de juego. Reciben zona peligro. Lewandowski.
ติดเซฟผู้รักษาประตูครับจังหวะนี้ถือว่าได้ทักทายเลยครับ แบงค์แฮมครับทุ่มมา ให้กับโฟเดนโฟเดนจ่ายคืนมาจะ
Abre muy bien la defensa con este pase.
เปิดสตันนิ่งครับโอ้โห โกนิโอครับก็ จิ้มเอาไว้ได้ก่อนครับแต่ยังเข้าทางโฟเดนโฟเดนให้มาจังหวะนี้เลวะยิงครับโอ้โหไปโซนเสาครับจอจอทุกคนแต่ยังได้ที่กระเดเบลจ่ายมาแล้วก็ซัดจังหวะนี้ก็เรียบร้อยครับไม่พลาดครับดูครับเบลให้ แล้วก็จับอือหือก็ซัดเร็วเหมือนกันครับโอ้โหเรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ ครับ ในนาทีที่สามสิบแปดครับเลวานครับนับหนึ่งแล้วครับ ตัวตึงอยู่แล้วนะ จากผมได้ลองเล่นมานะครับที่เลวานนะครับเป็นสายเขียว Player of the Week นะผมชอบร่างที่มาบาร์เซโลนานะครับร่างแรกๆเลยนะตอนนี้ก็ตันอยู่ที่หนึ่งร้อยสองนะสำหรับร่างนั้นนะครับผมว่าบั๊กมากๆเลยนะทั้งยิงทั้งมงนะครับร่างนั้นค่อนข้างคมกว่าร่างนี้อย่างชัดเจนมากๆเลยนะครับทุกคนนะ ไม่มี booster เหมือนกันนะแต่ว่าตันอยู่ที่หนึ่งร้อยสองเลยนะครับดูครับจังหวะในการจบสกอร์ก็ไปโซนเสาอีกแล้วโขกอีกไหมครับอือหือโขกมาผู้รักษาประตูครับยังบินปัดได้ โอ้โหจานก็เหนียวเกินครับอือหือ หมดครึ่งแรกนะครับเราก็ออกนำไปก่อนนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับการจบสกอร์ของเราห้าครั้งเลยครองบอลนะครับ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนเลยนะครับสำหรับครึ่ง แรกนะครับมาลุยต่อครึ่งสองครับกับการรีวิวนักเตะสายเขียว Player of the Week นะครับ เลวานนะครับมาจับลุยแรงแบบนี้จ่ายมาครับ เกือบทะลุแล้ว
Mínima diferencia.
โกนิโอครับยังดักได้ครับ
La filtra la carrera.
เอาแวตครับ ให้มาที่ โยนครับโยนครับกระชากหนีเบนไว้ครับแต่ว่าเปิดไปไหนไม่รู้ครับจังหวะนี้ โอนาน่าครับ เล่นสั้นๆมาครับที่มาคินยอต โยกยาวออกมาเหมือนกันครับ โนเบนเนเวสครับให้มาที่โฟเดนโฟเดนออกมาที่
Justo para interceptar.
กระเด็กเบลครับ
Anunció el pase y se interpuso bien en la trayectoria.
จะให้กันกับลูกชอไม่ถึงครับ โฟเดน ยกให้กับลูกชอลูกชอโขกได้ไหมครับโอ้โหเสียบอลไปให้กับคาเซมิโล
Abre el juego por la izquierda.
ฮาแวตครับให้มานี่มาโอไดกาดโอไดกาดโอให้กับเนมาสวยเลยจังหวะนี้โยกเข้าในเนมายิงครับโอ้โหคมกริบเหมือนกันครับสำหรับเนมาจูเนียร์ ในล่างนะครับที่จากฟรีเหมือนกันนะ อือหือดูครับ ให้มาแล้วก็ยิงครับอือหือมุมกิบเหมือนกันครับโอนาน่าก็เอาไม่อยู่ครับทุกคนมา เวลายังมีเยอะครับเสมอกันครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโรดี้ครับจ่ายมาจะให้กับเรวานครับ คนละช่องเลย คาเซมิโร่เล่นกับไคฮาวเวตครับออกมาที่ริมเส้นโกเนโอ โกเนโอครับหยุดหยุดแล้วไปครับคืนหลังมา ฮาวเวต เนมาเนมาอีกแล้วครับจะพลิกยิงไม่ผ่านมาดินี่ครับ สกัดออกมาได้ครับรูเบนเนเวสออกมาที่ กาเรเบลเบลเบลจะ ฟิตแฟบไม่ผ่านฮาคิมี่ครับ เมสซี่วนวน จ่ายให้กับโอเดกาจะยิงครับไม่ผ่านเหมือนกันเจอดัก โฟเดนให้มาที่กาเรเบล เวล จ่ายมาที่ลูกชอลูกชอคอสตันนิ่งหน่อยจักรยานอากาศครับสำหรับเลวานจังหวะนี้แต่ว่า ไม่ได้ครับก็ล้ำหน้า แบ็คแฮมด้วยนะครับจังหวะนี้ ถ้าเข้าจังหวะนี้นะครับสวยงามมากๆเลยนะ จักรยานอากาศครับของเลวานนะ วันนี้โอครับเข้ากลางมา เบอร์ลิงแฮมออกมาที่ลูก้าโมดิช แทงทะลุช่องมาสวยเลยครับแต่ว่ามารินี่ครับดักได้ก่อน มารินี่ครับยังจ่ายมาได้ที่โฟเดนครับโรดี้ เล่นกับโฟเดนครับ โฟเดนจ่ายไม่ดีเลยครับ ยังได้ไหมเสียบอลไปครับโยนครับ ปล่อยมาที่โกนิโอแทงมาให้กับเบอร์ลิงแฮม เบอร์ลิงแฮมคืนหลังมาที่โกนิโอ เขาพยายามเล่นบอลเท้าต่อเท้านะครับ จ่ายจังหวะนี้ไม่ดีครับ มารินี่ก็สกัดออกมาได้ก่อนครับมาขอสวนคืนบ้างครับแบ็คแฮมแบ็คแฮมโอ้โหไปไหนจังหวะนี้ มาครับขอเพิ่มเกมรุกนะครับเป็นหนึ่งขีดนะครับทุกคน ปีเช็คยังไง ปีเช็คเดี๋ยวยาวออกมาเลยครับ เราโคกไปได้ครับ เก็บได้ด้วยครับโฟเดนโฟเดนจะให้กับแบ็คแฮมครับไม่ถึงเจอดักเหมือนกัน
Los dos lo quieren ganar, ninguno está conforme con el empate.
เน่มา เบนไว้ครับ มาได้ที่
Cuestión de ver quién arriesga más
โรดี้ครับ โฟเดน
y a quién le queda
เลวานเลวาน จ่ายจังหวะเดียว
resto físico.
คืนมาที่
Los dos han hecho un esfuerzo.
เบล แกลึกเบลให้กับเลวานอิโดกี้เข้าซ้ายครับ คมกิบเหมือนกัน ครับสามเหลี่ยม
Los dos han hecho un esfuerzo descomunal.
ทองคำครับดูจังหวะนี้ จับหนึ่งจังหวะแล้วก็ซัดด้วยซ้ายครับทุกคนโอ้โหคมกิบเหมือนกันนี่ครับดูการจบสกอร์นะครับ คมกิบแน่นอนครับทุกคนนี่สำหรับเลวานนะ ถ้าพลังในการยิงไกลก็ดีนะครับจบสกอร์ก็คมนะครับ เติมเกมรุกดีมากๆนะครับ มาครับ สองหนึ่งไปเลยครับลุ้นแฮตทริกเลยนะครับสำหรับเลวาน ขออีกไหมแฮตทริกเลยไหมลูกชอจังหวะนี้เปิดมาให้กับโฟเดนเลวานไม่เข้าชาร์จเลยครับ ออกมา ได้ไหมพยายามจะปั้นนะครับให้เป็นแฮตทริกจะได้ไหมครับ ช่วงท้ายๆเกมทดเวลาห้านาทีครับ ได้ไหม จะได้หรือจะโดนครับทุกคน เบอร์ลิงแฮมตัด
Ahora les quedan unos minutos vibrantes para defender la ventaja.
ครับ ก็เรียบร้อยครับสำหรับการรีวิวสายเขียวนะครับ Player of the Week นะ
cinco, cuatro, tres, dos, uno.
ครับเลวานนะครับก็
Señoras, señores, el árbitro marca el final del partido.
เอาชนะไปได้นะครับ สองประตูต่อหนึ่งนะครับก็ เป็นคนยิง
El reloj marca que se ha terminado esta historia.
ทั้งสองลูกเลยนะครับก็ถือว่า ค่อน ข้างแจ่มนะครับทุกคนนะ
A pesar de que el margen fue mínimo, de solo un gol, el triunfo fue más que merecido.
ในการจบ สกอร์นะครับผม ว่าค่อนข้าง
El equipo jugó en un gran nivel.
คมนะยัง คมอยู่นะครับแต่ว่า ลูกมงนะ ครับก็ประสิทธิ
Lewandowski, la figura del encuentro según los votos de la gente, merecidamente en mi opinión.
ภาพค่อนข้างจะลดลงอยู่นะ สำหรับลูกมงนะครับนะนักเตะก็
El Barcelona sentenció el encuentro cuando parecía un empate clavado.
อายุค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ สามสิบห้า เลยนะครับสำหรับเลวานนะในเกมนี้ก็เรต ติ้งนะครับเจ็ดจุดห้า
El empate estaba prácticamente sentenciado,
เลยนะ ใครที่ เล่นแล้วนะครับใน
pero el equipo nunca bajó los brazos, nunca dejó de creer.
ร่างนี้เป็นยัง ไงกันบ้างก็สามารถมาเม้นต์มาแชร์ในคลิป
Se lleva un premio más que bajó los brazos, nunca dejó de creer.
นี้กันได้เลยนะครับทุก คนนะ ในคลิป นี้ผิดพลาดประการไหน ต้องขออภัย
Se lleva un premio más que bajó los brazos, nunca dejó de creer.
ทุกคนด้วยนะครับใคร ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กด แชร์รวมทั้งกด subscribe ให้
Se lleva un premio más que bajó los brazos, nunca dejó de creer.
หน่อยคลิปนี้ก็ ต้องลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ
Se lleva un premio más que bajó los brazos.